กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสองสาวครูบ้านนา มื้อนี้สาวครูก็มีโอกาสพี่น้อง เฮาสิไป ทำธุระ หรือว่า แถวๆดอนเมืองสาวครูก็เลยถ่ายให้เห็น เส้นทางที่เราจะไปทางดอนเมืองแต่เราจะลัดไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่นภาพบรรยากาศของถนนเมืองไทย เราก็มาลัดเขาเนาะพี่น้อง เราบ่ได้ไปตามเส้นทางใหญ่เพราะว่าเวลาเราไปเส้นทางใหญ่มันจะไกล สิริบอกว่าให้ลัดไปสิริบอกว่า สาวครูสาวครูก็เลยลัดไปฝากกดติดตามในช่อง YouTube ให้สาวครูแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ อ่าต่อที่หลายๆคนคอมเมนต์ คอมเมนต์มาก็ขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะที่แบบว่าให้การติดตาม สนับสนุนอุ้มชูสาวครู ตั้งแต่มา อยู่เมืองไทย หลายๆคนก็แนะนำเนาะว่าให้สาวครูน่ะเข้าเลนซ้าย หรือว่าให้เข้า กลางๆแล้วมื้อนี้เราเข้ามามันมันทางมันเป็นสองเลนก็คือสิอยู่ได้แต่เลนเดียวแหละพี่น้อง แต่ทางเส้นนี้ก็บ่ใหญ่ แต่ก็รถก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็น่าจะมีรถตลอดเส้นทางอยู่ล่ะ เรามาเบิ่งในทางเขตนอก บ่แม่นเส้นในเมือง เพราะว่าเป็นหยังเราจั่งลัดมาทางนี้เนื่องจากว่ามันมันมันบ่ไกลหั้นแหละ เราใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบหรือว่าสี่สิบนาทีแหละพี่น้อง เราก็ไปเรื่อยๆเนาะ ขอบขอบข้างสองฟากทางก็จะมีอั่น ไร่นาตะกร้าของประชาชนหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าก็เป็นแบบบรรยากาศที่แบบว่า คล้ายๆคือกันกับอั่นบ้านสาวครูอยู่ มีต้นกอกต้นกล้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ร้านตามแคมถอกแคมทางแต่อาจสิหลายกว่า แต่ว่าถือว่า ก็ยังมีรถย่างเที่ยวเอ่อขี่เที่ยวไปเที่ยวมาตลอดเนาะพี่น้อง โอ้ รถก็สวนไปสวนกลับแต่ แต่สำหรับร้านขายร้านค้าหรือว่าร้านขายเครื่องหั้นนะ ก็มีตลอดเส้นทาง แนวเส้นทางเลยพี่น้อง เซบอกเซเว่นนี่ มีตลอดแนว อ่านะ เราก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศของของเส้นทางที่แบบว่ามันเป็นเส้นทางลัด รถแล่นทางเทิง เพิ่นหาก็ก่อสร้างก็มี โอ้ นี่ เราก็มาประกบกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผ่านไป ให้ซื้อไปรังสิต อ่า มานี่เราก็ออกมาสู่ถนนใหญ่ ก็ใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้เพราะเมื่อกี้นี้มันเป็นทางลัดเด้พี่น้อง ไปเรื่อยๆเรา สาวผู้แล่นเลนกลางถูกบ่พี่น้อง เป็น ออกมานี่ก็มีหลายเส้นคือเก่าเนาะของถนน เส้นน้อยเส้นใหญ่ โอ้ ไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปนำกัน เบื้องนั้นก็จะเป็นฝั่งเขา ในตัวเมือง ไปพี่น้อง ทางก็ หลายหลายเส้นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเส้นเดียวแต่หลายเลนเพิ่นว่า สาวคูมักแนวหนึ่ง แต่ว่าเวลาอั่นเราเข้าปั๊มน้ำมันหั้นนะมันมีหลายหลายแนว มีถึงร้านกาฝอกกาแฟขนอกขนม มีทั้งอาหารการกิน เครื่องแห้งโอ๊ยหลายแนวพี่น้องเวลาเราเข้าปั๊มน้ำมัน เราก็เข้าห้องน้ำฟรีในหั้น กายสองฟากทางพี่น้อง อืม ไปพี่น้องเรามาฮอดพี้แล้วเด้อบัดนี้เด้อ อา ก็เบิ่งแนวหนึ่งก็ไกลเบิ่งแนวหนึ่งก็ไกลไคแหน่แต่รถบ่หลาย ก็เลยเบิ่งก็ เบิ่งก็คือคือไกลอยู่ อ้าวไฟคือบ่ยังบ่มอดอยู่วะ ในหว่างต้นว้า โอ้แถวนี้ก็มี มีเรือนเด้อพี่น้องเรือนหลายๆ ก็ยังมีป่าอยู่ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยจนฮอดพู้นแหละเนาะ ปทุมธานีรังสิต ไกลๆ อ้าวมันก็มีขัวข้ามแม่น้ำพี่น้อง เบิ่งก่อน โอ้ สะพานปทุมธานี นี่พี่น้องอืมแม่น้ำ บักกว้างๆ ว้า เราก็ข้าม ขัวมาเนาะ หรือว่าข้ามสะพาน ยังอีกบ่โดนปานใดเราก็สิฮอดจุดหมายปลายทางแล้วแหละ ต่อต่อพี่น้องต่อยังบ่ทันได้ฮอดจุดหมายอยู่ ไปโอ้ยรถบักใหญ่แล่นทางเทิง พี่น้อง สาวครูว่าบ่รู้เพิ่นเอิ้นหยังนั่นนี่แม่นบ่เสาไฟฟ้า แถวนี้หั้นหลายหลายหรือว่าตาข่ายไฟฟ้าบ่วะ บ่มั่นใจคือกันเนาะ อืม ยังบ่ทันได้ถึงจุดหมายอยู่ จุดหมายอยู่ ไปต่อเรา แถวนี้หั้นไฟฟ้าเป็นแบบเสาๆ คือมีออกมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แม่น้ำบักใหญ่ๆ บัดเราเข้ามาใกล้สิฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะรถก็หลายขึ้นหลายขึ้น มารวมตัวกัน ว้าโต สุดยอดเลยว่ะ เริ่มหลายแล้วแต่ไคแหน่แต่มันบ่ติด สิบอกว่ามาฮอดนี่ก็เลยทางพี่น้อง ลงหน่อยหนึ่งไปฮอดเราจึง เลี้ยวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าโต แถวนี้เข้ามารถหลายหลาย นี่พี่น้อง มีทางย่าง ทางกลางเลยได้เนี่ย เอ้าไปไสบัดนี้ โอ้มันมีทางลง อ๋อ เข้ามาคือสิแม่นในเมือง โอ้ เส้นทางแถวนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้อง อื้อหือ ตัดกันแบบว่า อืม มีทางโอ้ย หลายแรง ป๊าด ไผแหน่เคยมาแถวนี้พี่น้อง อื้อหือ ทั้งลุ่มทั้งเทิงทั้งข้างทั้งแอวมีเบิดเส้นทาง มันสิไปทางใดบัดนี้ป๊าดโธ่ พู้นทางเทิง โอ้ สุดยอดเลยว่ะ อื้อหืออื้อหือ อ่าเห็นเส้นทางเลยพี่น้อง อืม ไปถือบ่เด้บัดนี้ ฮอดจุดหมายแล้วพี่น้องเห็นบ่ ดอนเมืองโอ้ ไป ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่าโต โอ้โห ทางแถวนี้ อื้อหือ สุดยอดเลยว่ะพี่น้อง อ๋อ ดอนเมืองดินแดง สิฮอดแล้วสิฮอดแล้ว คันแม่นเรามาแต่บ้านเราก็สิมาผ่านทางนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไผแหน่อยู่แถวรังสิตยกมือขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นกินข้าวนำแหน่ โอ้ เบิ่ง อ่าโต อัน มีทางย่างอันหม้องอันนี้ ล่องๆลงมาเห็นเห็นหลายเทื่อแล้ว จากเส้นทางเทิงความสูงสูงแรงอีหลี สุดยอดเลยว่ะ อ่าเส้นทางพี่น้อง <laughs> หลายแรง ฝั่งเบื้องนั้นก็มีอีกนะ สุดยอดสุดยอดเส้นทางอีหลีบอก อ๋อ แต่เราไปให้ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากขอบใจหลายๆถ้าผู้ก็มาจอดรถแถวนี้แหละ ลาไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้เด้อ